ประวัติศาสตร์จะเขียนมันขึ้นมาใหม่ จะเขียนมันด้วยปากกาที่มันไร้ค่าสำหรับผู้ใหญ่ เกมที่เด็กมันเล่นไม่ใช่แค่เกมอีกต่อไป New Generation ประวัติศาสตร์หน้าต่อไป
กราบสวัสดีครับผู้ช่องจักรภพเลสซิ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาแจกเกม gta san เหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้หายไปนานเพราะว่าขี้เกียจลงคลิปนะครับ นี่ก็เป็นตัวเกมนะครับ ก็จะมีตัว ตัวเกมตัว mod บิ๊กไบค์แล้วก็ตัวแอปแตกไฟล์นะที่ผมทำมาให้ ตัวเกมเรากดเข้าไปในลิงก์ครับ นี่ครับแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้นะครับ ให้เรากดสีเขียวตัวกลางนะครับ เดี๋ยวผมทำวงกลมไว้ให้เลยก็ได้ ให้เรากดสีเขียวตรงนี้ครับ เรากดเสร็จมันก็จะเด้ง มันก็จะเด้งขึ้นมาให้ ถ้า ถ้ามันขึ้นบอกให้กดดาวน์โหลดกดอะไรเนี่ยเราก็กดไปเลยครับ แต่ของอันนี้ของผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็เป็น ตัวนี้ถ้า มือถือสเปคกลางๆนะครับ ถึงจะเล่นได้ เพราะว่ามัน ตัวเกมแล้วก็ตัว mod บิ๊กไบค์นะครับมันสองร้อย เอ็ม บี ครับ ถ้าแตกไฟล์มาแล้วก็ประมาณ ไม่ไม่เกิน ไม่เกินหนึ่งจิกนะครับ ประมาณนั้น ถ้าถ้าผมถ้าดูจากการคาดเดาของผมนะ นะครับผม mod ตัว mod บิ๊กไบค์ก็โหลดเหมือนกันเลยครับ ถ้ามีเสียงเพลงหรือเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วยนะครับ ตัว mod บิ๊กไบค์ก็โหลดเหมือนกันเลยนะครับ แต่แตกไฟล์นี้ผมมีไว้ให้ด้วยนะครับ นะครับ มันก็รวมสองร้อย เอ็ม บี ครับ เดี๋ยวผมจะไปแตกไฟล์ดูเลยก็แล้วกันนะครับ นี่ครับ ตัวแตกไฟล์ที่เราใช้นี่ครับ ตัวนี้ครับ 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 ให้เรากดเข้าไปครับ ถ้าสำหรับใครที่เพิ่งโหลดใหม่ก็มันจะขึ้นอะไรให้ดาวน์โหลดไปเรื่อยๆ ให้กดตกลงกดโอเคไปครับ แล้วเลื่อนมาตรงนี้ครับ เลื่อนลงมาหาคำว่าดาวน์โหลดนะครับ แล้วใครเกียจหาคำว่าดาวน์โหลดให้กดข้างบนนี้ครับ ก็ดีนะครับ นี่ครับ ครับ ใครขี้เกียจหาก็กดตัวนี้ครับ ข้างบนตัวนี้ครับ เมื่อไปหนึ่งครั้งครับ แล้วกด กดคำว่าดาวน์โหลดตัวที่สองนะครับ คือมันจะขึ้นมาให้ทุกอันเลยนะครับ กดไปหนึ่งครั้งครับ นี่ครับตัวเกม ตัวไฟล์เกม ตัวเกมอะไรอยู่ตรงนี้หมดนะครับ นะครับ ให้กดตัวนี้ครับ สามจุดข้างบนนะครับ สามจุดข้างบนนี้นะครับ กดหนึ่งครั้ง กดหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ติ๊กถูกตัวนี้นะครับ แล้วกดสองอันนี้ครับ กดตัวเกมสองอันนี้ กดตัวเกมสองอันนี้ครับ แล้วเราก็กดค้างนะครับ แล้วเราก็ กดปล่อยนะครับ กดแตะ แล้วกดตัวนี้ครับ พอมันเด้งขึ้นมาหน้านี้นะ แป๊บนึงครับ ผมทำผิด นะครับ ให้เรากด แบบนี้เลยครับ นี่กดเหมือนเดิมนั่นแหละครับ กดสามจุดนะครับ กดสามจุด สามจุดข้างๆสี่เหลี่ยมหลายๆจุดนะครับ กดตัว ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ ถ้ามาปั๊บแล้วเราก็กดลูกศรตัวแรกนี้นะครับ นี่ครับ แล้วกดเลือกไฟล์สองอันของเรานะครับ แล้วก็กด กดค้างให้มันหยุดนะครับ นี่ไว้ขึ้นมาแบบนี้ เราไม่ต้องไปยุ่งนะครับ พอมันแบบนี้เราแตะหนึ่งครั้งครับ นี่ครับ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ นี่ แล้วเราก็กดตัวแรกนะครับ รอมันแตกไฟล์สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ว่ามันแตกไฟล์สองอันนี้เสร็จเลยก็แล้วกันนะครับ ตามมาถึงแล้วครับ พอมาไปไว้มันแตกไฟล์เร็วนะครับ แล้วก็รอมาสักครู่นะครับ ถ้ามีเสียงถ้ามีเสียงเพลงหรือเสียงอะไรผมขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ มันก็จะแตกไฟล์กันเสร็จแล้ว เวลาพอมันแตกไฟล์กันเสร็จเราก็จะได้ ตัวนี้มาครับ นี่สีเหลืองสองตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวเกม gta san นะครับ แล้วกดเข้าไปตัวเกม gta san หนึ่งครั้ง gta san Lite dot apk นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งครับ แล้วกดตัวแรกนะครับ Open นะครับ Open นะครับ นี่ครับ เราก็ลองสักครู่เรากดติดตั้งนะครับ ติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วก็รอมันสักครู่นะครับ โอเคพอมันติดตั้งเสร็จแล้วนะครับแล้วเรากดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ วันนี้แล้วใช่ไหมครับ ถ้าถ้าเรากดไปที่ตัว com dot rockstar game ครับ กดค้างนะครับ เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งผมดูนี้ก่อน โอเคไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ให้เรากดค้างนะครับ กดค้างเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นสองตัวนี้นะครับ ตัดหรือคัดลอกก็ได้แต่ผมจะกดตัดนะครับ ตัวลูกมันไกลนะครับ แล้วกดข้างบนเหมือนเดิมครับเนี่ยกดข้างบนเหมือนเดิมนะครับ กดตรงที่ว่าดาวน์โหลดข้างบนนะครับ หรือจะกดสองจุดนี้ก็ได้แต่ผมจะกดข้างบนนะครับ กดข้างบนคำว่าดาวน์โหลดนี่นะครับ แล้วกดตัวแรกสีเขียวนี่นะครับ เราก็หาคำว่าดาวน์โหลดได้แล้วเราก็ พอกดมาหน้าแรกเหมือนเดิมแล้วก็หาคำว่า Android ตัวนี้นะครับ พอไปครับ พอมันเด้งเข้ามา Android ให้เรากดตัวแรกนะครับ Data นี่ครับ แล้วเราก็กด แล้วก็กดสีปุ่มสีเขียวใหญ่ข้างล่างนี้ก็ได้ หรือจะกด แล้วกดสีเขียวตัวนี้ข้างล่างนี้ก็ได้ครับ แต่อันนี้พอบังนะครับ แล้วหรือเราจะกดตัวนี้ก็ได้นะครับ เราจะกดสีเขียวข้างล่างนี้นะครับ พอมันวางแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ พอมันวางเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนหานะครับ ว่ามันยังอยู่ไหม ว่าว่ามันติดหรือมัน หายไปไหนไหมนี่ครับ มันก็อยู่หน้านี้นะครับ นี่มันก็อยู่จุดนี้นะครับ กดกลับไปที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมแล้วก็ mod บิ๊กไบค์นี้ครับ ตัว mod บิ๊กไบค์ให้เราแตะเข้าไปหนึ่งครั้งครับ แล้วเห็นไหมครับคำว่า com dot rockstar game ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ให้เรากดค้างนะครับ แล้วกดตัดนะครับ ตัวเดิม กดข้างบนนะครับเหมือนเดิม Android Data เหมือนเดิมนะครับ แล้วเรากดวางไปเลยครับ ให้ถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้เรากดตัววงกลมตัวนี้นะครับ กดตัววงกลมแล้วกดตัวนี้ครับ นี่ครับ รอมันวางสักครู่นะครับ วางวางเสร็จแล้ว ถ้ามันวางเสร็จแล้ว มันก็จะอยู่เหมือนเดิมครับ ให้เรากด ให้เรากดออก ตัว แอปแตะไฟล์นะครับ แล้วเราก็ มาตัวเกมนะครับ ที่ผมจะตัดไปตอนที่เข้าเกมเลยก็แล้วกันนะครับ แล้วผมจะสีรถทุกคันมาให้ดูรวมๆกันเลยนะครับ ถ้ารูปมันไปฟอร์ดมาแต่งอะไรก็ มันน่าจะมีแค่พวกบิ๊กไบค์หรอมั้งครับ ใช่ครับ มันน่าจะมันมีแค่บิ๊กไบค์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา รถ บิ๊กไบค์ไปเสกรวมๆกันให้ดูนะครับ ที่ที่ว่าตัวรูปหน้าปกมันเป็น รถเยอะๆนะครับ มันก็เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ มันก็มีแต่แบบนี้ครับ มันก็มีแต่บิ๊กไบค์นะครับ เดี๋ยวผมจะสีรถ รวมกันให้ดูนะ อาร์ วัน เอ็ม นะครับ มีแบบมีกระจกแล้วก็ไม่มีกระจกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเอาแบบมีกระจกเนี่ย นี่ครับ ผมจะเสกมาจอดรวมๆกันให้ดูนะครับ
เงียบเงียบตอนนี้ไม่เจ็บเจ็บเวลาเด็กก็พอ
ตัวนี้ไม่มีมอด บี เอส นะครับตัวนี้ เราจะเสกมาให้ดูครบคันเลย อาร์ สาม ก็มีนะครับ
โอ้ตาย โอ้ต้องไปแก้อะไรเยอะ
คุณอย่าไปกดตัวลูกศรที่ว่ามันบอกที่ถูกนะครับ ถ้าถ้ากดคือคุณจะเป็นตำรวจนะครับ คุณจะทำงานเป็นตำรวจเลย เสียงนินจาสี่ร้อยตัวนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นเสียงอย่างนี้หรือเปล่า เราเสียงคนอื่นมาให้ดู ก็มีนะครับ ถ้ามันแหลกๆหรือมันกระตุกยังไงก็ขออภัยด้วยครับ ถ้าผมเช่ารถมามาจอดรวมๆกันมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ซี วี อาร์ ผมห้าสิบมันก็มีนะครับ ทำแล้วนะครับผม นี่น่าจะเป็นทัวริงนะครับ นี่มันเป็นเสียงอย่างนี้จริงๆหรือเปล่าครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มีใครอยากให้ผม ทำหมดเกี่ยวกับรถก็บอกได้นะครับ จะได้ตอนนี้ไม่มาซื้อกล้องนะครับ
ตัวบน มีเพื่อนเยอะแต่เมื่อไม่มีรักน่าสงสาร
อันนี้เกี่ยวไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ครับไม่ค่อยเกี่ยว น่าจะมีสักประมาณเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอนับก่อน เก้าครับประมาณเก้าคัน ใช่ครับเก้าเก้าคันนะครับ มีทั้งมีรถทั้งหมดเก้าคันนะครับ
ไม่รู้
เออ เออ
กูหาบาทกูไปแก้ก็มีเกียร์แม่งตายห่าเลย
เรียบร้อยแล้วนะครับ มีทั้งหมดเก้าคันนะครับ มีรถทั้งหมดเก้าคันนะครับ พูดถึงตัวเครื่องทำ ถ้าเรากดย้ำๆรัวๆนะครับ ไม่ไม่ก็สองครั้งนะครับมันก็จะเป็นแบบกล้องรีวิวรถแบบนี้นะครับ ดูสิครับ ทุกคนว่ารถเยอะไหมครับ ที่จริงมันมีเก้าคันนะครับแต่คันที่ผมนั่งอยู่เนี่ย คือผมเสก อาร์ สาม มาใหม่นะครับ ถ้ากดลูกศรแล้วออกไปมันค้างอยู่หน้านี้เราเลื่อนลงมาสักนิดนึง เดี๋ยวจะไม่เห็น โอเคครับ ถ้าชอบ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องจักรภพเรซซิ่งเลยนะครับ ถ้าอยากให้แจกเกมอะไรก็บอกได้นะครับ หรืออยากให้เอ่อ ทำอะไรต่อไปก็บอกได้นะครับ เดี๋ยวยังให้ฟังเสียงท่อก่อน ก่อนจะจบคลิปนี้ครับ ขอสักสองไลค์ก็พอนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดผมเปิดเสียงท่อแบบเต็มๆสุดหลอดแล้วนั่นแหละ เปิดเสียงได้เลยนะ ดูฟังเสียง โอเคครับ ขอบคุณครับ